ไม่มีแข็งทีมไม่มีแข็ง
โอ้โห เหี้ยโคตรรวยอ่ะ
เสียงเกมแผดดังมากเลย
เออดังมาก
ของผมเหรอ เอาดีผมใส่ AirPods มันได้ยินเหรอ
จริง
ถอดแป๊บ เผื่อมันผิดที่ผม
ใครสอนให้มึงกดไอ้นี่ไอ้สัตว์กดเลเซอร์ก่อน มันเข้าป่ามันเข้าป่ามาเลยมันเข้าแดง
ตัวเล็ก
แล้วต้นเกมเราสู้มันไม่ไหวอ่ะ พลาดว่ะ ต้องปล่อยนะ
อืม
อ่ะมันไม่เข้านี่ว่ะเอ้าออกมาตัดตัวเล็ก
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามาตัดตัวเลขเฉยตัวเล็ก
เนี่ยถ้า มันเข้านี่สู้ไม่ไหวนะเว้ย
โอเคผมลืมไอ้นี่ค่อยค่อยจูนกัน
นะค่อยคุยค่อยคุยหลังเกม
ค่อยคุยค่อยคุย
มาสาม
ผมลั่นง่ายออฟเลน
จบล่าง
จบล่างนะ
ไม่ฟิกเลยเหรอ
โอ้
กูโดนตบไปสองทีเอาตายเหรอเนี่ย
3.3.09
เอ๊ะ ได้อยู่นะ
เล่นได้นะ
ตายตาย
เมตตายเมตตาย
จบล่าง
จบละจบล่างนะเว้ย
ล่างจบล่างแล้วจบล่าง เจ้าตายเหรอวะแหลกจังวะ
ไอ้กล้ามผมขอแท็กเลย
อุ้ยป่าสี่มันนะโทษโทษ
ไม่สี่ไม่สี่ขอแท็กเลย
ไม่เมื่อกี้แท็กผมได้นะ
ไม่ได้ไม่สี่หรอก
ล่างที่มันน่าจะ เดี๋ยวกู ไม่ฉลาดอ๋อเห็นแล้วฉลาดมีฉลาดวะ ไม่เห็นฟอร์เรนวะไม่รู้มุดมาประมาณฟอร์เรน
ที่มี่ไม่ชุบนะ
ไม่ลองดึงมาก่อนนะ
ก็เล่นไปนะผมไม่ได้ไป
เฮ้ยมัน
ไม่กล้า
โฟกัสเมจนะเว้ย
ผมโดนไปไหนวะ
โฟกัสเมทปล่อยปล่อยผมตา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 ยดึงดึงลองลองดึงออกได้ปะ
เมจตายเมจตาย ที่มี่ไม่มีฟิก
ผมไปนะผมไปรับปากฮะ
ใน
เอ้ย โอ้ทันปะวะ
เอ้ยโฟกัสคนได้ปะ
ไปดิรับปากฮะ
ลองร้าน
สวยสวยสวย
สวย
ไปไปไป
สวยสวยสวยเล่นเล่นเล่นได้นะไอ้ฉลามตาย
ตายตาย
ผมไม่มีอะไรแล้วนะผมไม่มีอะไรละ
โอเคออกออก
โอเค
มีรับแดงมันขึ้นอ่ะเข้าแดงได้
มาดิมีคนเข้าปะ
ไปดิไปดิไปดิมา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 เดี๋ยวมีสามเราสามได้นะ เอาไปสามได้ไปสี่เลย ไหวอยู่เมียนติดอ่ะ
เอาแล้วออกนะจนเกมมันโหด
อืม
เอ้ยพอเล่นดูหน่อย
ตายตาย สวยสวยครับ
สวยสวยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยตีมี่
ไล่ไล่ไล่พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยู่นี่อยู่เลยเล่นเล่นไปเลย
โอเคโอเคพอละ
นี่อยู่นี่เลย
ข้างล่างรับไหวปะ
รับคิวรับคิวด้วย
ก็ได้เหรอ เออมันจะมีนั่นเหรอ
ไม่เข้าไม่เข้า
มันไม่ได้เข้า
ป่ามันอยู่บูมั้ง
ผมตัดได้ปะ
มันเน็ตเป็นไรวะ
อะไรอะไรอะไร
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเกือบละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เครื่องมัน เน็ตมัน เกตหายอ่ะ
เป็นหายป่า
เออหายเลยป่านะเออนี่
แต่ข้างล่างเกียร์เราข้างล่างมาอยู่กลางข้างล่างเกียร์เรา
กลางสองสองเฮ้ยผมเติมก่อนนะ เฮ้ยผมเล่นนะ สิ่งนี้เอ้ย
มามามาดิ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวของปิ๊ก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  ตีมีเอ
ได้คุ้มแล้ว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 
เบเบ
5.5
ฉลามตีอยู่นะฉลามตีอยู่นะ
เนี่ยห้าครึ่งห้าครึ่ง
ผมไม่ได้ไปอะไรก็ได้
ดีปะ
เมดหายนะเมดไปบนหรือเปล่า
ถ้า4 นาทีข้างล่างนะได้ถ้าเล่นจะได้เล่นป้อม
ไม่ได้ตาม
ตัว เฮ้ย ไปบน อุ้ยเน็ตเป็นไรวะ
เอ๊ะผมมาอยู่อ่ะข้างล่างไอ้ป่าลงป่าลง
พอหายนะ
โอ้ย
ป่ามันเจ็บนะ
ลีนะ
เอ๊ะ คาเฟ่เจ็บนะ
เฮ้ยเมดลง
เอาแค่เก็บเอาแค่เลือด
ถอยนะเมดเรารออะเมดเรารออะถอยได้ถอย
เราลงเราลง มีเวฟใหม่อยู่ เดี๋ยวรอ
คุมเอลให้อยู่นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
กอมันหายกีฬาเข้าแดงวะ
ยังผมขอเคลียร์กลาง
เอากลางกันนะ
โอเคดู
ผมจะไปยามนาง
เฮ้ยทิมมี่อยู่ปะทิมมี่ข้าง
โอ้ยชิ้นนี้มันมา
ไม่รู้ว่าฉลามอยู่ไหน ต้องมีคนรับกลาง
ได้กลับไปรี
ๆเฮ้ยมันจะเปิด
เอ้ยผมมา
เล่นเล่นเล่นนะ
ยกสาม
สวยสวย
อุ้ยอีอ่ะ
พี่ฟอรินมาพี่ฟอริน
เว้ย
ผมมา
เอ้ยนะมาหมด
สวยสวยสวย
เฮ้ยสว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 ย
โดนอะไร
เอาดีเจนาเอาเลยเหรอ
โอ้แต่มันมาหมดเลย
โทษว่ะเฮียใจร้อนเลย
ผมช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้พี่ฟอริน
ไม่เป็นไร
ซึ่งว้ามาวะรู้มึงวิ่งมาวะ
มันเคลียร์ก่อนมันเคลียร์ก่อนผมมาช่วยกีฬารับกลางเมื่อกี้
อ๋อ
มันตัดเลือดเลยอ่ะเออ
มีมังกรจะเกิด20วิได้
ได้ล่าง
ฉลามเจ็บฉลามเจ็บฉลามเจ็บ
เออ
เฮ้ยในล่างพี่บ๊อบเคลียร์บนเสร็จสลับไปไหนพี่
ไม่ใช่แบบมังกรอะไรดิ
ได้น้องละ
ก่อนได้ก่อนได้พี่ตอนอยู่แล้วเล่นได้พี่เดี๋ยวพี่ดู
เอ้ยไม่ต้องสับก็ได้มั้งเคลียร์
มีนี่แบบ
wave ก่อนเคลียร์ wave ก่อนเดี๋ยวผมช่วยตีมันก่อน
อุ้ยอุ้ยกลางสาม
ผมมาผมมาผมมาถ่ายได้ปะ
ได้เอาแค่เคลียร์แค่เคลียร์เปิดมังกรไปเปิดมังกรไป
มัน เอ วงมันน่าจะขึ้นบนวะ ไอ้
ไหวปะบน
ป่ามันตีแล้ว
เคลียร์ wave อย่างเดียวนะ
เฮ้ยไอ้หลามอยู่ล่าง
ป่ามันตีแล้ว
ไม่มีเลยไหมล่างไม่ได้เคลียร์นะเลยแบบ
บนรับไหวบนรับไหว
รับไหวนะพี่ โอเคโอเค
พี่ไปล่างแล้วนะ
โอเคโอเคไปเลยไปเลย
ไอ้นะได้ป่า
โอ้สี่ตัวเลย
ผมรับกลาง
สามตัวตัวสามตัวเมจแครี่ลง
ไม่รวมมากลางนี้มารวม
ไอ้บีบแม็กกลางได้นะป่าเรารับ
มากลางนั่นเลย
สี่แม็กได้แล้วไม่ได้ได้นะที่อยู่ข้างบน
ล่างแล้วนะ
อยู่บนอยู่
มีป่า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
บนสาม
ไม่ทันไม่ทันข้างบนแล้วไม่ทันหรอก
ต้องโล
ไม่ทัน
โลโลโล
คนได้ปะเล่นคนได้ปะ
ไอ้มันถอยไปมันถอยไปละ นี่มันโลอยู่
โอเคโอเค
มันน่าจะลงไปดาว
ไม่ต้องดูเขาเลยหน่อย
นะ
ลองซ้ายนะลองซ้ายนะเรามันบีบมาซ้าย
ฟิกฟิกฟิก
ตายตายไม่ตายหรอ
ไอ้ฟิกเจ็บด้วยนะ
เฮ้ย อาเปไม่รู้ว่าลีดป่ะ
เราเล่นได้นะเราเล่นได้นะเม็ดมาหน่อย
บนอ่ะ ไอ้คาเปียเล่นล่าง
ทิ้งเลยบนทิ้งเลยได้กลางคุ้มกว่า
ไม่มีเสียไม่มี
ไปกลางไปกลาง
โอเคโผล่กลางเยอะได้บน
ไม่มียกนะ
เฮ้ย
ไอ้ยดูติ๊กไม่หน่อยดิ
ไม่มี
ไม่ทันไม่ได้
ไม่มียกไม่มียก
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีก่อนได้
โอ้ไม่ได้ไม่พี่รีบเข้าไปโทษที
อะไรเอ้ยผมเจ็บนะเว้ยต้องตัดละ
ได้ปะได้ฉลามเข้าหลังนะ
ลองหลัง
ถอยเลยถอยก่อนถอยก่อนดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงออกได้มี
เฮ้ยดึงหน่อยดึงหน่อยใจเย็นใจเย็นดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงมาหน่อย
ดึงไงดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไอ้ยก
ไอ้ฟอร์เรนจะใส่
ใจเย็นใจเย็น
ชิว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 
ข้างบนได้ฟรีนะข้างบนนะได้ฟรีนะ
ดึงหน่อย
ไม่ทันเราเอาแคดี้เจ็บ
เดี๋ยวผมชอบรับกลาง
ทัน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 เคลียร์ไหวเคลียร์ไหว
รับชิวรับชิวรับชิว ล่างเราสูงอ่ะ
มีตัวไหนขึ้นหน่อยมีตัวไหน
ไม่ยก
เฮ้ยดูตัวนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมา
ขึ้นไหมดู
ฟิกฟิกเมดฟิกเมดฟิก
กันเก้าปีเลย
เฮ้ยดึงกระป้อมอย่างเดียวดึงกระป้อมอย่างเดียว
9 นาที
บนได้ป้อมแล้วบนนะมีคองเกิดนะได้คองได้นะคองต่อได้นะ
เอ้ยมา
บน
กลาง9 นาทีนะปิ๊กมันอ่ะ
เดี๋ยวปาดบอลให้ทีนึง
9 ปีเลย
เอาทีเอาทีเอาที
ผมจะรีทามมิ่งนะเว้ย
กลางมีเวฟ
พี่บีบกลางได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
บนสองล่างบนหนึ่ง
พี่ได้นะเดี๋ยวพี่ดูหลังให้พี่ค้ำหลังทางหลังให้
เอาละ
ไม่โดน
ตรงนั้นสวยสวย
ได้ได้ได้
เฮ้ย
กลับ
ได้
ปิดล่าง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 
ล่างแล้วพี่กลับล่างแล้ว
ตายจะเกิดนะ
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงไปหมดกัน
ตาย
บุรีบุรี
แต่ลอง
จะเกิดหมด
บุรี
เกิดแล้ว
ไม่มีทีมี่ระวังด้วยการเงินมันก็รวยเหมือนเดิมมันมีที
กลางสามกลางสี่ กลางห้า
พี่ทำล่างนะฟอเรนอยู่ล่างนะ
อยู่กลางห้าตัวเลยอยู่กลางห้าตัวเลย
รอเล่นดาร์กนะ
เฮ้ยมัน
จะคุมให้มันจะคุมเปิดคลองอ่ะเดี๋ยวพี่ไม่
จะเปิดดาว มันเปิดดาวก็มันจะเปิดดาวเลย
มันจะเปิดอ่ะพี่ไม่ให้นะ
เมดมานี่เมดมานี่เมดมานี่มาคุมมังกรกับผมปล่อยเพื่อนตีดาร์กสามคน
ปล่อยแค่ว่าไปคุมมันก็ได้
ไม่ดิต้องดึงเมจมาด้วยดิไม่งั้นใครจะโซนเนี่ย
เฮ้ยประมาณ9หน่อยดิ
เฮ้ย
แบ็คได้นะตรงนั้นอ่ะ
ตายมาครับตายเจ้าของนะ
ตายตายตาย
เออ
ฉลามอยู่ไหนยังไม่โผล่เลยนะเดี๋ยวผม
อยู่กลางสี่อยู่กลางสี่
ไม่หมดแล้วถ่ายตามไปเลยถ่ายตามไปเลยไปดูตรงมังกรรอเลยไปดูตรงมังกรรอเลย
เดี๋ยวพี่ไปโซนให้เคลียร์กลางคนหนึ่งนะ
ไอ้ดึงถอยมานะมันผมจะโผล่นะ
สวยสวยได้
ผมจะทำให้นะ
ไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่รู้พอเล่นอยู่
พี่พอล่างนะ
เอ๊ะ
เล่นอยู่ป่ะ เฮ้ย เอาเอ้ย
เฮ้ยพอเลยติเอ้า อะไรวะนะ เป็นใครเห็นปะเห็นเหมือนกันไหมเห็นปะ
แต่ว่า
เฮ้ยบนสูงเอามังกรนี้บน
ของได้ปะของบัฟเปิดได้ปะ
ตัวสูงนะเราเอามังกรสักตัวหนึ่งได้นะทันปะไหวปะ
อันนี้ไม่
ทันตรงกลางไม่ต้องเคลียร์นะตรงกลางไม่ต้องเคลียร์
ได้ได้
ไม่ดีเลย
ผมจะให้ปล่อยบทตอนไหนบอก
ได้ได้ ปล่อยเลยก็ได้นะ
นะ
เฮ้ย โอ้ย
เซต wave เซต wave ได้ปะรวม set wave เซตพี่กอฟทำร่างมาตรงกลางกลางไว้ก่อนตรงกลางกลางไว้ก่อนไปที่เหลือเล่นบน
ยก10 วิ
ตรงนี้กลางไว้ก็ได้ บน
กลางดึงช้าหน่อย
เกียร์บนเป็นเกียร์อยู่แล้ว
รอติรอรอรอติ
ไปเล่นเลยกลางใจเลยออก
เล่นเล่นกลาง
เล่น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 เลย
บนสองแล้ว
เล่นกลางเล่นกลางเล่นคนเล่นคนเล่นคน
แม่กลางกลางได้เสร็จบีบมาล่างต่อได้นะเว้ย
ให้ดูมังก้าหน่อยดิ
ยก
ตายตายมันก็ตาย
จะดาวไหม
เดี๋ยวพี่ยืนกับเมดไป
โอ้ยเจ็บว่ะ
ไอ้ อดีต30 วิอะยก ไม่มียกนะ
อะไรพลังก็ได้มั้งรอบีบกลางอีกรอบหนึ่ง
รอติรอยอนดิแต่ไม่รู้มันน่าจะปล่อยบ้างมันน่าจะปล่อยแล้วมันมีสี่คนอ่ะ
นั่นนะ
มีก่อน
เออ
อืมใช่ไม่
เออ
ครับไอ้เหี้ย
ไม่ยกเล่นแบบ ไม่มียกนะไม่
ให้มัน
โอ้ยเชี่ยมันไหลมา ได้ปะ
เนี่ยมันไหล
เฮ้ยมันเจ็บเลย
อ่า
เหี้ย
ไอ้สัสไหลมา
ถ้าแบบผมพลาดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกไหม น่าดึงรอเพื่อนมัน
ไอ้เหี้ยโดนหมดเลยวะโดนเอ็ดวะ
คาเฟ่รวยจัดเลย
ไปหาตังค์ไปตัดป่าแล้วดันบท
เงินเท่าไหวเงินเท่าไหว เอายากอยู่แต่ว่า
เล่น เล่นตัวเดียวที่คีร่าเหยียบอ่ะ อยู่
มันรอแค่คาเฟ่กับกลางไม่ละ
เสียแค่นั้นไม่เป็นไร
ดังนี่จะเอาไงอ่ะ
พี่ไปทำล่างนะเว้ยพี่ไปทำล่างนะ
ทำมีก่อน อืม
คีร่าเราเชื่อมผมก็ได้นะ
เล่น
ได้ได้ได้
ไอ้ โอ้มันเกาะแน่นเลยข้างล่าง
เล่นได้ปะ
เอาความหมดแล้วปะ
หลังหายวะ คิดว่า
นี่มันมังก้าหายแล้วนะมังก้า
คีร่าต้องทำล่างกับผม
ระวัง L นะระวัง L นะ
สูงอ่ะเราค่อยขึ้นดาวพร้อมกัน บนอย่าพอนะ
มีฟอร์เรนมันเห็นฟินิกอะ
โผล่ละ ฮัลโหลโผล่ละ
กลางจะรอเดี๋ยวรอเมดรับกลางแต่ช่วยฟินิกรับบน
ไปอยู่ไปดาร์กอยู่คุมดาร์กหน่อยคุมดาร์กหน่อย
เฮ้ย ระวังระวังระวัง ระวัง บน
ปล่อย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 
ไม่ทัน
ดึงถอยดึงถอยวะ
น่าต้องปล่อยไม่ทันไม่ทัน มันอะไรนี่ก่อนมันแป๊บเดียวมันเปิดไวอ่ะ
มันสับมันเออ ไม่ไรไม่ไรหาแก้มไป
อืม อะไรวะ
เคลียร์กลางไว้ได้ปะ
มังกรก็ได้เคลียร์บนไว้แล้วก็มามังกร
ได้แน่
จะเล่นนะจะเล่นนะ
เออออกมานะ
เดี๋ยวรอเคลียร์มังกรก็ได้รอรับเดี๋ยวรอเคลียร์มังกรนะ เรื่องรีบ
มีบิวโร่นะ
เพราะมัน
เฮ้ยเคลียร์บนก่อน
ต้องไปอ่ะ
มันจะเล่นฝั่งตรงข้ามรวมเคลียร์บนก่อนนะปะแบ่งคน พี่ก๊อฟตีพี่ก๊อฟเคลียร์ล่างคนเดียวไหวปะไม่น่า
โอ้โห โอ้โหโดนพิษที่อะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลยตัด ปล่อยนะ
มา
ปล่อย
เอ๊ะมันเดี๋ยวผมรอรับบอลอีกเลยนะ
อ่า กูไม่ได้ขยับเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไปจัด
โอ้ชุบโอ้โหเหี้ยหลาม
ดูไว้เหี้ย
ติดหลามวะ
โอ้
โอ้โหแรงจัด
ตาย
เหี้ย
เดี๋ยว ภาพก่อนกันไง ภาพไม่ทันละ
เอ๊ะมันชวนไปแล้วนะ ได้เยอะ
ได้กันได้กันได้กันได้ไหวไป
มันถอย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 
ไหวไหวน้องชายไหว
ได้คาเฟ่ถ้าแบบถ้าได้คาเฟ่ตัวเดียวน่าจะจบได้เลย
ใช่ใช่
เอ็งนำพี่หน่อยดิเอ็งมีเปิดแมปอ่ะ
โอ้ยถอยเลยว่ะพี่
ไปวะอยู่ไม่ได้วะ
รอปั๊มหมดรอปั๊มหมดปั๊มหมดไป
เราก็15เราก็15ไฟเดียวมีไปบนมีอยู่
ล่างมีเดี๋ยวคีล่าเคลียร์ล่างก็ได้ดิแหละมาบน
ได้
ล่างเคลียร์นายนะล่างเคลียร์ต่ำ
ปิงโอ้
เออ
ทุกคนเรียนติด
ฟาเรนหมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้แรงจังวะ
มาหมดเลย มาหมดเลย
อื้อหือ
โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวมันวิบวับจังวะ
ในก รณีนี้ คุยกันยังไง เออ
โอ้ยแค่จริงนี้
วิบวับจังวะมีของมันวิบวับจังวะ
มามามา
จริงนี้แม่งป่วนจัดเลย
เหี้ย แม่งไหล
เนี่ยจริงนี้แม่งป่วนจัดเลยแบบ
แม่งมีของแล้วแม่งวิบวับแม่งวิบวับชิบหายเลย
โดดแล้วแม่งไม่ตาย
ผมว่าอดีนไม่ค่อยดีกว่าเกมผมชอบเป็นโซ่อะ
แต่เขาไม่เล่นไงเอนโซมันดีพออยู่แล้วมันเกี่ยวมาค่า
โซ่ต้นไม้ก็โดนพอเลย มีตัวอื่นด้วยวะมันนี่กัน